สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเก่ง ธชยครับ ถูกทิ้งผลักไป ไม่มีใครใส่ใจ ไม่มีใครดูแล กี่ลมกี่ฝน กี่ร้อนที่ต้องทน กี่ไปทำงาน ด้วยน้ำลายบางคน จงเติบโต จงแตกไกล จงแผ่ย้ายร่างที่ใสงดงามจงกรีดร้องจงแส่ซ้องจงร่ำร้องสิ่งที่ใจต้องการฮู ลาลาฮูลาลาฮูลาฮูลาฮูเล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 ฮูลาฮูลาฮูลาลาฮูลาลาฮูลาฮูลาฮูเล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 ฮูลาฮู Say my name เมื่อในคำพัดผ่านเห็นตะวันที่ปลายทางที่เธอเคียงยืนอยู่ มันคุ้มค่าที่อดทน คือสัญญาณวันใหม่ฉันจะยืนขึ้นใหม่ฉันจะไปที่ใหม่ที่ที่ใจอยากไป เฮ้ เฮ้ จงเติบโต จงแตกไกล จงแผ่ย้ายร่างที่ใจงดงามจงกรีดร้องจงแส่ซ้องจงร่ำร้องสิ่งที่ใจต้องการฮู ลาลา ลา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  จงเติบโต จงแตกลายจงขยายรากที่ใสงดงามจงกรีดร้องจงแส่ซ้องจงรำร้องสิ่งที่ใจต้องการ ฮูลาฮูลาฮูลาลาฮูลาฮูลาฮูเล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 ฮูลาฮูลาฮูลาลาฮูลาลาฮูลาฮูลาฮูเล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 ฮูลาฮู Say my name ขอบคุณครับ เพลงที่จบไปชื่อเพลงว่าสังเคราะห์แสงนะครับ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของผมเองนะครับ เก่ง ธชยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ สังเคราะห์แสงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงต่อไปกันครับ ชื่อเพลงว่าเพลงเผาครับผมมา จงตะโกนร้องไปให้สุดแรงเปล่งพลังของตนให้ร้อนแรงหยิบตัวตนของตนมาแสดงเป็นแบบนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงภูมิใจดีที่เกิดมาเป็นตัวฉันมีแรงฝันช่วยผลักดันให้ก้าวไปสร้างชีวิตสร้างอะไรไว้ก่อนตายและจะไม่มีวันเสีย ใจ จงตะโกนร้องไปสุดแรง เปล่งพลังของตนให้ร้อนแรง ให้หยิบตัวตนของตนมาแสดง เป็นแบบนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ภูมิใจที่เกิดมาเป็นตัวฉัน มีแรงฝันช่วยผลักดันให้ก้าวไปสักชีวิตสร้างอะไรไว้ก่อนตายและจะไม่มีวันเสียใจ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ได้เกิดมา มีชีวิตที่เต็มศรัทธา ต่างกว่าใครนั้นไม่ใช่ปัญหา ฉันเป็นฉันมั่นคงดังภูผา เสียงของฉันจะยังคงผู้ร้องทุกคำนองที่ตัวฉันนั้นมั่นใจ จงศรัทธากับตัวเองไม่หวั่นไหวและจะไม่มีวันเสียใจ โอ้โห ภูมิใจที่เกิดมาเป็นตัวฉัน มีแรงฝันช่วยผลักดันให้ก้าวไปสักชีวิตสร้างอะไรไว้ก่อนตายและจะไม่มีวันเสียใจ จงตะโกนร้องไปให้สุดแรงเปล่งพลังของตนให้ร้อนแรงหยิบตัวตนของตนมาแสดงเป็นแบบนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าเพลงเผ่านะครับ ผมชื่อเก่ง ธชยนะครับ รู้ไหมครับมาจากรายการอะไรเอ่ย The Voice นะครับผม มีใครบอกมาจากเลขเลขอวดกรรมหรือเปล่า <laughs> มีคนทักมาว่าได้ดูจากเลขเลขอวดกรรมนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาจาก The Voice นะครับผม เพลงต่อไปนะครับ วันนี้เรารู้ว่ามีผู้ชมเข้ามามากมายหลายวัยเลยนะครับ แต่วัยที่เยอะที่สุดก็คือเป็นวัยรุ่นนะครับผมนะฮะวันนี้วัยรุ่นเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยเตรียมเพลงเขาเรียกเป็นเพลงรักสำหรับวัยรุ่นมาฝากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าคือเพลงอะไร วัยรุ่นทั้งหลายช่วยช่วยผมร้องด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะมาฟังกันครับ โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อใน อดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีตเอาไว้รุ่นหน่อยแล้ว รักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียงถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลม อย่าเพียงถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่า ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึงป่านนั้นรู้แต่เพียงฉัน หมดสิทธิ์รักเธอ เมื่อฉันมอง ลง ขอบคุณครับ เพลงเพลงอะไรครับผมวัยรุ่นรู้ไหมครับ <laughs> อุตส่าห์เตรียมมาอะไรนะ อะไรนะ เพลงมาจากไหนผิดผิดรัก ผิดรัก ไม่ดีเลย อะไรเร็วๆเพลงอะไรเพลงอะไร จงรักเนี่ยจงรักจงรักพี่เขาเล่นมุกนี่พี่เขาก็รู้พี่เขาแกล้งทำว่าเออเราเกิดไม่ทัน <laughs> อยู่กันเต็มเลยนะครับ เพราะเรารู้ว่าทุกคนรอแจกทองใช่ไหมครับผม <laughs> เขาบอกว่าถ้าเกิดใครไม่อยู่ในงานก็จะอดได้ทองนะครับอ่าดังนั้นก็ รอฟังผมร้องเพลงกันอีกสักสองสามเพลงนะครับ เพลงต่อไปก็ เป็นการนำเพลงสากลนะครับ มาสอดแทรกใส่ดนตรีไทย เพราะวันนี้ทีมงานมันมีความเป็นไทยนะครับผม ถูกต้องครับ <laughs> อ่าก็คือเอาเพลงสากลมาใส่ดนตรีไทยนะครับ ลองฟังกันดูว่าคือเพลงอะไรมา Girl, you got my heart beat round in a way, beating like a drum and it's coming your way. And can you hear that boom, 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 baby? I'm super bass. Boom, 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 baby. I'm super bass. Boom, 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 boom. Boom, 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 baby, I'm super bass. Boom, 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 baby, I'm super bass. Her eyes, her eyes, make start like a diamond shine. Her hair, her hair, she's making me without a try. She's so beautiful. ขอบคุณมากครับผม Every day, yeah, but when they see you Face. There's not a thing that I would change because you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stare for a while because you're amazing, just the way you are. เอาขอดูมือหน่อยเร็วใครชูมือขอให้ได้ทองกลับบ้านเอาลงหน่อย เอาใครชูมือขอให้รวย รวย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  ใครชูมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ชูอีกเก่งมาก Girl, you got my heart beat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can you hear that boom, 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 baby? I super bass, boom, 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 baby. Yeah. Girl, you got my heart beat running away, beating like a drum and it's coming your way. Uh, can you hear that boom, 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 baby? I super bass, boom, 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 baby. I, girl, you got my heart beat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can you hear that boom, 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 baby? I super bass, boom, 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 baby. I super bass, boom, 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 baby. I super bass, boom, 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 baby. I when I see you, face. ขอบคุณครับ Super Bass นะครับผม เดี๋ยวเรา ทิ้งท้ายกันอีกสักหนึ่งเพลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา แจกของกั นะครับแจกของรางวัลต่างๆด้วยนะครับ เหมือนที่บอกกันนะครับ ผมเก่ง ธชยมาจากรายการ The The อ่าถูกต้องครับผม The Voice ซีซั่นไหนรู้หรือเปล่าซีซั่น เงียบ <laughs> ซีซั่นของ The Voice ซีซั่น อ่าซีซั่นหนึ่งอ่า The Voice ซีซั่นหนึ่งนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวมันจะมีรับสมัคร The Voice ซีซั่นห้าแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใคร รู้สึกว่าเสียงตัวเองมีพลังใช่ไหมครับ ก็สามารถสมัครเข้าไปได้สำหรับ The Voice ซีซั่นห้าโอ้ ดีมากเลยครับ น้อง คนที่ใส่แว่นนะครับ โชว์เสื้อหน่อยครับผม เป็นเสื้อของ <laughs> ขายของนี่เป็นเสื้อของบริษัทเองเออมีแมสด้วยนะครับอ่าสำหรับใครนะครับ The Voice ซีซั่นห้านะครับ ก็รับสมัครแล้วนะครับ ไหนๆก็จะรับสมัคร The Voice ซีซั่นห้ากันไปแล้วนะครับ ผมก็ขอเอาเพลงที่เคยใช้ประกวดในรายการ มาร้องให้ทุกคนฟังกันดูนะครับ เป็นเพลงที่ใช้ในรอบ Blind Audition เลย ไม่รู้ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า มาฟังกันครับสำหรับ What's My Name Hey,
What's my name? Oh na na. What's my name? Oh na na. What's my name? What's my name? Now everybody knows how to work the body, knows how to make you want it. Because step on it, I she got the something that she so about that. Baby, you're trying to make it. I make the body tell it. I Hey girl, I really wanna see you. So I Hey girl, I really wanna be with you. It's just one time, na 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 na. I need a girl to take it over. Looking for a girl to put you in that. Whoa, whoa. Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? What's my name? What's my name? Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? What's my name? Oh, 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 no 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 no.
Hey girl, I really wanna be with you. Not so now with a boy like me. Hey girl, I really wanna be with you. But it's just my time. Oh na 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 na. I need a girl to take over. Looking for a girl to put you in there. Oh, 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 oh. Hey girl, I really wanna be with you. Not so now with a boy like me. Hey girl, I really wanna be with you. But it's just my time. Oh na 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 na. I need a girl to take over. Looking for a girl to put you in there. Oh, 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 na, na. What's my name? Oh, na, na. What's my name? Oh, na, na. What's my name? What's my name? What's my name? Oh, na, na. What's my name? Oh, na, na. What's my name? Oh, na, na. What's my name? What's my name? Hey, yeah, yeah. ขอบคุณครับ
เอาละค่ะแล้วก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ